สวัสดีค่ะทุกคนมีสุขฟาร์มนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ มาดูบ่อ เออไม่ใช่บ่อสิคอกหอยนะคะ เราทำคอกหอยนะคะ เพื่อนะ เพื่อรอนะคะ รอ อ่าพ่อแม่พันธุ์หอยเชอรี่สีทองนะคะ ทุกคน นี่นะคะ อันนี้ก็จะกว้างสามเมตรนะคะ คูณหกนะคะ สามเมตรคูณหกนะคะทุกคน แล้วสแลนผ้าเขียวเนี่ยมาใช้ สูงเมตรยี่สิบนะคะ ซึ่งด้านล่างเราจะ ฝังเข้าไปในดินนะคะ เราจะทำแบบนี้นะคะ เพื่อนะคะทุกคน คือในบ่อดินเนี่ยศัตรูเยอะมากๆนะคะ แล้ว เอ่อ ที่นามันเนี่ย ปีที่แล้วอ่ะมันเลี้ยงกบนะคะ ซึ่งกบประมาณ โตแล้วนะคะ ประมาณเกือบพันตัวนะ พอดีฝนตกมานะคะ แล้วก็เขาก็น้ำอ่ะมันทะลุเข้าไปในบ่อนะคะ ซึ่งทำให้บ่อที่เราปิดล้อมไว้นะคะ มันพังนะ แล้วทีนี้กบ ก็ออกไปนะคะ เดินเล่นตามทุ่งนาข้างๆแถวนี้ก็คือเยอะมากนะคะ ปัญหาก็คือกบนะคะ เยอะมากนะคะ แล้วก็นะคะ เราแก้ปัญหานะคะ เราป้องกันศัตรูนะคะ ที่ร้ายกาจอันดับหนึ่งเลยก็คือหนูนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าป้องกันได้หรือเปล่านะคะ ทุกคน หนึ่งนะคะ หนูนะคะ แล้วก็สองกบนะคะ สามปลานะคะ ปลานะคะ สี่เต่านะทุกคน แล้วก็ห้าปูนะคะ หวังว่า เหล่านี้นะคะ คงจะเข้าไปไม่ได้นะคะ แต่เพื่อนๆบางคนบอกว่าปิดด้านบนด้วยนะคะ เขาคือแถวนี้เราไม่มีนกนะคะ เราไม่มีนกนะคะ นกจะไม่มีนะคะ เราก็เลยไม่ปิดนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ ก็คือหน้าฝนนะคะทุกคน แล้วตรงนี้น่ะ ก็คือ เป็นนาข้าวนะคะ เราใช้ข้าวดำแล้วก็ใช้แหนแดงปิดหน้าน้ำนะคะ ซึ่งมันทำให้ไม่ร้อนนะคะ น้ำอาจจะไม่น้ำไม่ร้อนนะคะ แล้วก็มีพวกวัชพืชด้วยนะคะ ที่อยู่ด้านล่างต้น ไม่แน่ใจว่าต้นอะไรนะคะ ก็คือน้ำจะไม่ร้อนนะคะ ถึงหรืออ๋อถึงว่าน้ำร้อนนะคะ แต่ว่าด้านล่างก็จะเป็นโคลนนะคะ คือธรรมชาติของหอยเนี่ย เขาจะสามารถเอ่อถ้าน้ำร้อนหรือว่าอะไรเขาจะมุดนะคะ เขาก็จะมุดโคลนได้นะคะ นี่นะคะ เราก็ลองมาทำดูนะคะว่า แบบนี้นะคะ จะแก้ปัญหาในบ่อธรรมชาติได้หรือไม่นะคะ นี่นะคะ พอดีเราประมูลนะคะทุกคนประมูลพ่อแม่พันธุ์หอยเชอรี่สีทองไว้นะคะ สามสิบตัวนะคะทุกคน เอ่อเราก็เลยลองมาทำแบบนี้นะคะเพราะว่า เอ่อรอบที่แล้วนะคะหอยเชอรี่สีทองเราซื้อมาเยอะมากๆนะคะ ห้า ห้ากิโลนะคะ สี่กิโลห้ากิโลรอบหลังด้วย เราไปลงในบ่อดินนะคะทุกคนแล้วสุดท้ายก็คือ คือหนูอ่ะกัดทะลุ ผ้าผ้าเนี้ยนะคะหนูก็กัดนะคะกัดเข้าไปแล้วไปกินหอยนะคะกองขอบบ่อเต็มเลยนะคะ ซึ่ง เราก็เลยมาคิดวิธีนะคะว่าเราจะแก้ปัญหายังไงนะคะ แล้วนะคะถ้าเราไม่ได้กำหนดล็อกแบบนี้นะคะเวลาที่เก็บนะคะหอยเชอรี่สีดำของเราเหมือนกันนะคะในบ่อในบ่อนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวมาดูนะคะ นี่นะคะ บ่อนี้จะเป็นบ่อหอยเชอรี่สีดำของเรานะคะเวลาเก็บนะคะมันจะยากมากๆเลยนะคะนี่นะคะ เราก็เลยคิดนะคะว่าเราจะลองทำแบบนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะมาดู นี่เราจะลองทำบล็อกแบบนี้นะคะดูถ้าถ้าแบบนี้ผ่านนะคะก็คือเราจะทำบล็อกแบบนี้ใส่ในบ่อใหญ่ไปเลยนะคะซึ่งบ่อใหญ่นะ มันมีปลานะคะ มีปลาเข้ามาเยอะมากนะคะตอนนี้มีทั้งปลานิลปลาช่อนปลาสลิดนะคะก็เลยเป็น แบบคล้ายๆว่าศูนย์รวมเลยนะคะเป็นแบบ ผสมเลยเนาะเราก็เลยลองมาทำคัดแยกดูนะอันนี้เป็นสีทองนะคะเราเตรียมไว้นะคะ ถ้าตรงนี้ work นะคะเขาไข่ดีนะคะเราอาจจะขยับนะด้านโน้นเรายังไม่เอาหญ้าออกนะคะจะเป็นนาดำนะคะทุกคน ไม่ใช่นาดำหรอกเป็นนาหวานแต่ว่ามันไม่ค่อยเกิดนะคะ มันไม่ค่อยเกิดนะ อืมสำหรับตรงนี้นะคะด้านนี้นะคะเราเอาข้าวออกนะคะเพราะว่าเราเราจะปล่อยปลานะคะแล้ว เหลือพื้นที่ด้านข้างตรงนี้ให้ปลาวิ่งนะคะเพราะว่าด้านโน้นเราก็ดำนาใส่ไปแล้วนะคะ ตรงนี้ข้าวที่มันไม่เกิดนะคะเราไม่ตรงนี้เราจะปล่อยนะตรงนี้เป็นพื้นที่ว่างนะคะสำหรับ ให้ปลานะคะตรงนี้เราก็เอาข้าวมาดำใส่เพราะว่า เราหว่านแล้วแต่มันไม่เกิดนะคะตรงนี้โอเค อันนี้คือเป็นในนาข้าวเลยนะคะ แต่เราจำกัดนะคะลงเฉพาะเชอรี่สีทองนะคะทุกคน มารอดูนะคะว่าผล จะเป็นอย่างไรนะคะก็คือเราประมูลหอยไว้นะคะแล้วก็คือปกติเอ่อคือพ่อค้าเนี่ยที่ที่ที่ขายหอยให้เราน่ะ บอกว่าน็อกหอยหนึ่งวันแล้วจะส่งนะคะมาเลยบอกว่าไม่ได้นะคะคืออย่างน้อยคุณต้องน็อกห้าวันนะคะแล้วน้องเขาก็บอกว่าพี่ผมกลัวถ้าน็อกนานเกินไปหอยจะเป็นไรไหม มาดก็อึ้งนิดนึงนะคะ แล้วก็บอกน้องเขาว่ายิ่งน็อกนานนะคะ หอยยิ่งหลับสนิทนะคะ ทุกคน แล้วคุณจะไม่มีปัญหาในการขนส่ง คุณจะไม่มีปัญหาต้องไปเคลมลูกค้านะคะ แต่ก่อนที่คุณจะแพ็คนะคะ คุณต้องเช็คหอยนะคะ หอยนะคะ ตัวที่ตายคุณจะเอามาใส่กับเพื่อนไม่ได้นะคะ คุณต้องดมนะคะ คุณต้องเช็คนะคะ ว่าฝาเขาปิดสนิทหรือยัง และคุณต้องเช็คดูว่าเขามีกลิ่นหรือเปล่านะคะ ถ้ามีกลิ่นคือเขาตายนะคะ ถ้าคุณเอาตัวที่ตายใส่มาด้วยนะคะ มันจะทำให้ตัวอื่นทยอยตายไปด้วยเพราะอะไร เพราะว่าเขาจะมีน้ำออกมานะคะ แล้วก็จะทำให้ตัวอื่นคลายตัวแล้วก็ตายนะคะ ก่อนที่คุณจะแพ็คนะคะ คุณต้องเช็คอีกรอบหนึ่งนะคะ มันก็เลยบอกให้น้องเขาส่งมาส่งของวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ที่จะถึงนี้นะคะ มารอดูกันนะคะว่าหอยเชอรี่สีทองที่เราประมูลมาเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ พ่อแม่พันธุ์นะคะ สามสิบตัวนะคะ ว่า เราเนี่ยให้เขาน็อกจนแบบต้องให้หลับสนิทนะคะ แต่ว่าเราก็ได้โอนตังไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือนะคะ เราประมูลมาได้นะคะ สามร้อยหกสิบ บาทนะคะ แล้วก็ค่าส่งอีก ห้าสิบ บาทนะคะ คือ สี่ร้อยสิบ บาทนะคะ เป็นเชอรี่สีทองเอ่อ เนื้อสีทองนะคะ แต่ว่าตัวจะเป็นสนิมนะ ก็คือมาดไม่ worry นะคะทุกคน เพราะว่าเป้าหมายของตัวเองนะคะ เป้าหมายของมาดคือทำฟาร์ม หอยเนื้อนะคะ เนื้อทองนะคะทุกคน มันไม่ได้ worry เรื่องเปลือกเรื่องอะไรนะคะ คือขอแค่เนื้อนะคะ ตอนนี้มาจะจับเนื้อทองแล้วก็เป็นหอยผสมนะคะ อีกตัวหนึ่งที่เรากินไม่ต้องแกะตานะคะ และอีกตัวหนึ่งคือหอยที่เราผสมเองนะคะ เป็นเชอรี่ผสมหอยโข่งนะคะ ซึ่งอร่อยมากๆนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวนะคะ ถ้าเราได้รับหอยแล้วนะคะ น่าจะประมาณถ้าเขาส่งนะคะ วันจันทร์นะคะ น่าจะถึงประมาณวันพุธนะคะ ทุกคน เดี๋ยวมาจะมาทำคลิปให้ดูนะคะว่าเราจะปล่อยหอยลงแบบไหนแล้วเขาจะเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็ขออภัยด้วยนะคะ ที่ไม่ได้ลงคลิปนานเลยนะคะ เพราะว่านะคะมาปวดปวดฟันนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็ยังพูดไม่คล่องเท่าไหร่นะคะ ก็คือปวดฟันมันเหงือกบวม แล้วก็มันเป็นฟันครุฑนะคะ ทุกคนมันเหงือกบวมแล้วก็ แก้มแทบจะแบบ โนเท่าลูกมะนาวเลยนะคะ เนี่ยเพิ่งจะหายดีแล้วก็โอเคขึ้นนะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีมีความสุขนะคะ แล้วก็ห่างไกลโควิดนะคะ ทุกคน บ๊ายบายค่ะ